สงสารหมา
สวัสดีครับ
แม่พูดที่ล่ะเดี๋ยวน้ำท่วมเด้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ครับผม วันนี้มาเจอกับเด็กดื้ออีกเช่นเคย นอน พวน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  ก็โอก็อยากโชว์ล่ะโอ้ก็เย็นสบายมากเลย
ทำอะไร
โอ้นอนเป่าพัดลมเนี่ยตั้งสองตัว
ทำอะไร
พี่ตังเป็นยังไงบ้างคะคนสวยค่ะ
อยากออก
ตังจะไปไหนลูก หึ ตังก็ยังเอาไปเอ็นแลนด์ตัว มันหลายมือโพดละ ไอ้สิทนนอนอยู่ตอนในกรงอ่ะ เบื่อแล้วอ่ะ แว่นมันเห็นกรงเอ้ยมันเห็นกล้องมันหนีเลยนะไอ้แว่นนะแม่ดิแม่ดิหงายท้องโชว์หน่อยลูก
นิกนอน
ยังไม่หงายท้องโชว์หลายวันแล้วเนี่ยหงายท้องโชว์ดิ หงายท้องเดี๋ยวนี้ อ้าวดีกี่ขาดหงายไหม โอ้ทำไมรูปหล่อจังเลยล่ะ
เบี่ยงตา
เจียงตาน้อยล่ะบ่ บ่ หืม โอ้ก็อยากกินต้มไข่ละ โอ้ชอบกินไข่ต้มกับข้าวล่ะ โอ้โห หูจังไหนคือบ่คือบ้านคือเมืองคันหูแหลมปลายนี่ หืม ไม่พี่ตังก็เป็นตาที่ตัวเนาะ จะเอาไปเหรอลูก หิวข้าวแล้วคนหิว
บอกพ่อลำ
โอ้ก็ร้อนมากเลยล่ะ อากาศที่อุบลทำไมร้อนมากเลยล่ะ
เหลือแต่ตำส้มแกะตำส้ม
มา โอ้เห็นกล้องอ่ะ โอ้ก็จะเก๊กหล่อเลยล่ะ ไหน หงายท้องสิพ่อขันที หงายท้องโชว์ให้หน่อย โอ้ก็ไม่อยากหงายแล้วล่ะ โอ้เบื่อ แม่ทำอะไรล่ะ แม่ใส่พัดลมให้ โอ้ลิ้นห้อยเลยอ่ะ อาบน้ำไหมลูก โอ้ไม่อยากอาบละ มันจะเย็นเกินไป เช็ดตัวทำไม
เดี๋ยวแม่ช่วยให้
แม่เช็ด ยายเช็ดให้แล้ว ยายเช็ดตัวให้ตังค์แล้วเหรอลูก เบิ่งที่ล่ะ อีพี่แว่นนั่น มันเห็นกล้องมันหนีเลย มันบ่ถือกันกับกล้องอีหลีได้อีคุณนายนี่ คนมาอยากเป็นดาราใหญ่ตัว เอามันไปใส่วะ ย่างหนีแล้วมันจะสีมา แม่นขา อยู่ใส่
ใต้เตียงไหม
ไหน เอ้า อุ้ยมีการย่างหนีเฮาอีกเดี๋ยวนี้หัน
มันซ่อนใต้เตียง
โห แอบเหรอลูกหนูไม่ชอบออกทีวีเหรอหนูไม่อยากเป็นดาราเหรอลูกดาราใส่แว่นนะ แว่นแต่ว่ามากะแว่นมับข้านป๊าป๊าละแว่นนี้เราก็ไม่ไปอีหลี แว่นมานี่ โอ้ย อีอ้วนเอ้ย โอ้ยวันนี้อากาศร้อนมาก
กระมังได้วะ
รีกันนอนนอนเด่นแน่เอ้าคือนอนหมุนหมอนดีแท้ ฮะ หนุนรองเท้าใหญ่ <laughs> โอ้มึงจัดควบเนาะอีอ้วนเนาะ
อ้วนคือสาวแต่อ้วนมากมานอนนี่ไป
อ้วนมันคือเศร้าแถเบิ้งสิเซ็ตโตให้
เป็นฮิตโตบลู
อันนี้ว่าเป็นฮิตโตกแล้วนี่ อันนี้เป็นไขมันอุดตัน <laughs> โอ้ก็จะเป็นไขมันอุดตันอยู่แล้วล่ะนะ
ปีเดียว
เพิ่งปีเดียว
ปีหนึ่งเดือน
ปีหนึ่งเดือนเหรอครับโอ้ปีหนึ่งเดือนแล้วเหรอลูก
เรียกพ่อไว้เดี๋ยวส้มตำมันแล้ว
เอาไปเรียกตาตามากินข้าวหน่อยไป โอ้ก็ไม่อยากไปใกล้ๆตาตาละโอ้กลัว <laughs> ถ้าตาตาอยู่ไหนโอ้ก็จะไม่อยู่เลยละโอ้กลัวตาตาแล้วล่ะตาตาดุเก่งอ่ะ โอ้ดื้อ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 ที่สุดเลย
หนังจะตาย
นั่งรถไหมลูก
มันไปอุ้มอีแว่นไง
ไหน แอลหากระเด้อเธอหนึ่งเด้อสิบอก แว่นก็มักจังสี่ละแว่นมักให้อุ้มจังสี่ละ
โอ้โอ
แว่นมีความสุขเพราะว่าแว่นดีอยู่สูงกว่าหมู่
โอ้โอไม่ให้ตากินข้าว
ตาตากำลัง ทำรั้วใหม่นะครับ โอ้ย โอ้ไม่หนีจากพัดลมเลยเว้ย พี่ตังจะอยากออกไปทำอะไรลูกฮะ เมื่อกี้ยายก็ปล่อยไปฉี่แล้วไม่ใช่เหรอให้แผลหายดีก่อนได้ไหม อ้วนก็เศร้าแห้งแต่อ้วน
กำลังเย็นๆเนาะ
ดูอะไรอีกพี่ตังไปฉี่แล้วลูก
ตีห้า
เอาแผลเอายัง ผ้าพันแผลติด
ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ผ้าพันแผลติดอ้นต้นอยู่นั่น
ว่าอย่าระบาด
โอ้ยรู้อยู่ว่าแผลหนูดีน่ะหนูก็โอ้ยหนูก็ไม่ต้องแกะออกก็ได้เดี๋ยวแม่ก็แกะเองเถอะ ไป พาพี่ตังไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไปเดินไปฉี่เร็วๆดึงออกหน่อยที่ละนันเฮ็ดโอนโตนไปเฮ็ด <laughs> โอ้ยแม่ก็ไม่เอาออกให้หนูล่ะลูก ไปไปเร็วๆไปชิงกระช่อง ชิงกระช่อง หนูจะลงไปอื้อเหรอ ระวังลื่นเด้อ